สวัสดีครับทุกคน
ไม่งั้นน้องจะสู้เอง
วันนี้เราอยู่กับ ช่วงวินนี่ขั้นเทพตอนที่สองเพราะว่าไม่มีอะไรครับ เลยวันนี้ขออัพอัพเกม Bump Battle Royale นะครับ
เอามือสกปรกออกไป
มา มาเล่นแบบไหน
ที่ไม่มี
ทีม
แป๊บเดียวนะ เอาเร็ว วันนี้จะ วางแผนไว้เนี่ยนี่จะอัพให้แป๊บเดียว
เล่นด่านทวินช็อต เอ้ยอยากกดซิเฟอร์
ไอ้สอ
เล่นทวินช็อต
มาดูเลยจะว่าจะ เป็นยังไง
เล่นรถบัมมีคนที่คล้ายกับเรา
หนึ่งนาทีแล้วนะนะเดี๋ยวเราค่อย วันนี้ไม่มีอะไรครับโหลดครับ
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลือฉันคนเดียวกับ ทวินช็อตทวินช็อตตายซะเลยทวินช็อตตายซะเลย
เนื้อเอ้ยตกมาด้วยเนี่ยนะ
จบแล้วติ้ง